สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับสวนมาลัยน้อยบอนสีนะคะ วันนี้เราจะทำการจับฉลากท่านผู้โชคดีนะคะ ใครจะได้บอนสีทั้งสามต้นนี้ไปครอบครองนะคะ ที่น้าน้อยบอกไว้ในท้ายคลิปที่แล้วว่าจะทำการจับฉลากท่านผู้โชคดีที่สั่งบอนสีในรอบเดือนธันวาคมนะคะ วันนี้น้าน้อยมาทำคลิปให้แล้วนะคะ ก็จะมีผู้โชคดีทั้งหมดสามท่านนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ท่านแรกที่มีสิทธิ์จับฉลากนะคะ คุณ คุณแม่มาลีชื่นพีค่ะ คุณอัมพรแก้วบัณฑิตค่ะ สำหรับท่านที่มีสิทธิ์โชคดี ในงาน เอ่อ วันเกิดน้าน้อยนะคะ ให้ย้อนหลังค่ะ คุณพี่ต้อมเจวเวอรี่ค่ะ คุณจรวยทองพิรมค่ะ คุณอัมพรแก้วบัณฑิตค่ะ คุณอัมพรนี่จะมีสิทธิ์จับทั้งสอง จับสองครั้งนะคะ เพราะว่าคุณอัมพรสั่งสองครั้งในเดือนนี้ค่ะ คุณรัชนีจันทาเทพค่ะ คุณพรพันธ์จันทบาลค่ะ คุณวงเดือนค่ะ คุณรุ่งนภาศรีบุญยรักษ์ค่ะ คุณพิสมัยมงคลหมื่นค่ะ เขย่าเขย่าเขย่าแทนแทนแทน ท่านที่โชคดีท่านแรกนะคะ ก็จะได้ สีกัญจนาค่ะ สีกัญจนาที่กัดหน้าสวยๆไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชม แม่ค้าเรามา จับกันเลยค่ะ ท่านแรกที่ได้สีกัญจนานะคะ คือคุณ พรพันธ์จันทบาลค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้คุณพรพันธ์มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าขอรับบอนสีค่ะ คนที่สองนะคะ ได้แล้วค่ะ คุณ พิสมัยมงคลหมื่นค่ะ ได้เจ้าปอแก้วนะคะ คุณพิสมัยมงคลหมื่นค่ะ ได้เจ้าปอแก้วค่ะ คนที่สามค่ะ สำหรับคนที่สามคุณ คุณพี่ต้อมเจวเวอรี่ค่ะ ได้เทพสายลุงนะคะสำหรับคุณพี่ต้อม ขอให้มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้วยนะคะ ว่าขอรับบอนสีค่ะ แม่ค้าจะส่งให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ ที่คอยติดตามคอยกดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เรายังมีบอนสีที่ จำหน่ายอยู่ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจต้นไหนโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง สาม หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง เป็นเบอร์ที่ทั้งโทรทั้งแอดไลน์ได้เลยค่ะ วันนี้เราจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ